ค่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยรถขนส่งสินค้าเนี่ยค่ะของด่านสะเดาเนี่ยเขาก็มีการขอนะพี่โอ
ค่ะ
บอกว่าให้รัฐบาลเนี่ยแค่เปิดด่านสะเดาแห่งใหม่เพื่อจะได้เป็นการแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดนะคะ ซึ่งน้องบอกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยพนักงานขับรถขนส่งสินค้าข้ามด่านพรมแดนสะเดาค่ะเขาวอนให้รัฐบาลนะคะเร่งรัดการเปิดด่านแห่งใหม่หวังจะแก้ปัญหาการจราจรหน้าด่านส่งสินค้าไม่ทันเวลาทำการค่ะ เทบริเวณด่านพรมแดนสะเดาอำเภอสงอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla ค่ะ บรรยากาศก็ยังคงเนืองแน่นไปด้วยรถทัวร์นำเที่ยวรถส่วนบุคคล แล้วก็รถส่วนตัวของนักท่องเที่ยวนะคะที่มีการเดินทางเข้าออกกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแรกว่านี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจนะก็พบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะกำลังทยอยเดินทางออกจากประเทศไทย เพื่อจะลบฟังไปประเทศมาเลเซียนะคะ หลังจากที่ว่าเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ขณะที่การสัญจรของรถบรรทุกรถขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ก็ค่อนข้างบางตาค่ะ มีจำนวนรถเทต่อเรียงแถวเข้าคิวรอเพื่อลงตราประทับในการข้ามแดนผ่านพิธีการของด่านตมเนี่ยจำนวนน้อยนะเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดแล้วก็ส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีการขนส่งสินค้าจำนวนมากในช่วงวันอังคาร วันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ของแต่ละสัปดาห์ ด้านพนักงานขับรถขนส่งสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะก็ได้บอกกับทีมข่าวนะว่าไล่หนได้มีการขนส่งสินค้าตรงกับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยหรือว่าวันหยุดของมาเลเซีย จนทำให้การจราจรบริเวณหน้าด่านเนี่ยติดขัดเป็นอย่างมาก บางหนเนี่ยเขาบอกว่ายาวว่าสองกิโลเมตรเลยนะคะ
ใช่แล้วก็บางที่เนี่ยต่อแถวเพื่อจะพาดด่านเนี่ยเป็นเวลาว่าสี่ถึงหกชั่วโมงเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เคยเกิดกรณีที่การจราจรติดขัดจนข้ามผ่านด่านไม่ทันเวลาทำการ
อืม
ต้องทำมันรู้ไหม
ค่ะ
นอนรอค่ะนอนรอบนรถเนี่ยก็เคยมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าด้วยปัจจัยพื้นที่ถนนที่มีอยู่อย่างจำกัดก็คือแค่สามเลนจราจร
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องแบ่งกันใช้ระหว่างรถบรรทุกสินค้ารถบัสรวมถึงรถเหล็กแล้วก็รถส่วนตัวของนักท่องเที่ยวค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเร่งรัดการเปิดชายด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ให้เร็วที่สุด
ค่ะ
เพื่อจะเป็นการเร่งระบายรถนะคะ รวมถึงเพื่อจะเป็นการอำนวยความสะดวกค่ะให้กับการขนส่งสินค้าเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าหลายบริษัทมีการขนส่งที่เป็นของสดถึงประเทศสิงคโปร์ก็ยังเกิดปัญหาดังกล่าวค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้สินค้าเนี่ยเสียหายได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวทางการเปิดชายด่านเนี่ยที่มีการแล้งกันอยู่เนี่ยโดยส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมองว่าเห็นด้วยนะกับแนวทางที่จะให้รถขนส่งสินค้าชายด่านศุลกากรแห่งใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้รถส่วนตัวรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ยไปใช้ด่านปัจจุบันเพื่อจะให้การจราจรเนี่ยเกิดการคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม
ลองไปฟังเสียงของพนักงานขับรถแรกค่ะ
รถใหญ่ไงใช่ไหมมันติดเยอะเวลามัน ติดเพราะว่าทางมันลำบากไงมันถ้ามันเข้าได้วิ่งได้เลนเดียวไงรถใหญ่ใช่ไหมเพราะมันมีรถเล็กด้วย นะ ทีนี้ถ้าหากว่าแยกรถมันโอเค ถ้าไปทางนู้นรถใหญ่ไปทางนู้นใช่ไหม อ่ามันสะดวกกว่า รีบเร่งก็ดีเหมือนกันใช่ไหมคือได้สัญจรได้สะดวกไง ถูกไหมฮะ มันก็ไปได้สะดวกกว่า มันก็เร็วขึ้นหน่อยบางทีเวลารถเยอะเนี่ยปุ๊บติด ถึงด่านพืชเลย บางทีติดนอนตรงนี้ก็มีแล้ว ออกไม่ทัน สินค้าก็เสียของสดอะของผม